เฮ้ยเจ้าอินทร์มา
เจ้าอินทร์
วิ่ง
คุณ เจ้าน้อย เจ้าน้อยเจ้าน้อยเจ้าน้อย คุณ ทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็พาคุณหนีผู้คุมไง
คำสูว่าผมแน่เลย
จะไปไหน
ก็ไปหาคำสูไงเลิกเล่นได้แล้ว
ไปไม่ได้ถ้าคุณไปตอนนี้คำสู่ฆ่าผมตายแน่
ไม่เอาคุณแต่เขาว่าผม
มา ไม่เป็นไรหรอกมาไม่เอา
เจ้าน้อย กลับบ้าน คุณตะลินทำอะไรเนี่ย
นี่นะมาเร็วแสนแก้ว
คุณตะลิน เจ้าน้อย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะขอรับ
คุณมาเร็ว
หยุดหยุด หยุดหยุด หยุด ปล่อย ทำไมเจ้าน้อยถึงทำแบบนี้
คุณไปเร็วคุณเร็ว
แกทำไข่ฉันแตกหมดแล้ว จะไปไหน จ่ายค่าของมาก่อน
คุณ คุณ หยุดก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่คุณ กลับไปเนี่ยผมทะเลาะกับคำสูอีกแน่เลยเขาดูโกรธมากเลยนะ
ก็คงโกรธอยู่หรอกคุณเห็นไหมไข่แตกเลอะเต็มตัวจนดูไม่ได้เลยอ่ะ
เออจริงด้วย เข้าสู่
น่าสงสารอยู่นะ ผมชอบนะ
ฮะ
ชอบที่คุณหัวเราะแล้วก็ยิ้มแบบเนี้ย
วันเวลาไม่เคยจะผ่าน
มันดีกว่าตอนที่คุณเครียดนะรู้ไหม
เลยตั้งแต่วันที่เรานั้นได้เจอไม่เคยมีสักนาทีที่จะลืมเธอเหมือนดังเพลงรักที่ไม่เคยจะจบลงดังสลักเอาไว้ในหัวใจ
อืม นั่นสิ เอาจริงๆผมเกือบลืมไปแล้วนะว่า หัวเราะแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ให้ยังคิดถึงวันที่เธออยู่ตรงนี้ไม่ว่ายามนิทราหรือทุกยามราตรีมีแต่เธอผู้เดียวภาพเธอยังตราตรึงครั้งนั้นก็คือตลอดไป ยังคงสวยงามแม้นานสักเท่าไหร
หิวน้ำกันไหม
แม้อะไรจะพัดพาเราห่างไกล
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ รอนี่นะ
หัวใจฉันยังรักแค่เธอ
ปิ่นมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ปิ่นรู้สึกเหมือน ตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ที่มีพี่ชายที่แสนดี และก็มีคู่หมั้นที่แสนดี ปิ่นอยากให้เราสามคนได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
คน
ครับ
แก้วนั้น ไม่ค่อยอร่อยนะ
ทำไมอ่ะ
เล่น
ภาพเธอยังตราตรึงครั้งนั้นก็คือตลอดไป
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.
ยังคงสวยงามแม้นานสักเท่า
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
สักเท่าไร ผ่านไปกี่ล้านนาทีหัวใจยังคงไม่ลืมยังตราตรึงครั้งหนึ่งที่ไม่เคยผ่านไป เธอยังเป็นคนเดียวในหัวใจ แม้อะไรจะพัดพาเรา